ได้ไป
สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับมื้อนี้กินข้าวอยู่ เขื่อนลำปาวนะครับ ตามที่ได้บอกไปนะครับถ่ายให้เบิ่งแล้วเขื่อนลำปาว มา น่ากินหลายครับไก่ย่างเขาสวนกวาง ว้าย
พ่อกับแม่มาส่ง
พ่อกับแม่มาส่งมื้อนี้พี่น้อง
บอกเพิ่นนะ
บรรยากาศดีครับ
<laughs> เพิ่นยังสิรู้ว่าไปหยัง
บอกแล้ว
ก็งามอยู่กล้วยแหม แต่ตัวอ้วนๆ
มีแต่อยู่กาฬสินธุ์นี่ล่ะ
แม่นอยู่
เห็นควายน่ะ ประยุกต์ จานบ่มี
<laughs> บ่ได้เตรียมพร้อมเนาะ
ว่าสิไปกินอยู่หอหิวข้าวก่อนซ้ำ
กินอยู่ร้านก็บ่ได้บรรยากาศติ
บ่ค่อยเผ็ดบ่วะ
ขนาดแม่สั่งเผ็ดๆเดะ
รสชาติก็พอได้อยู่
เฮ็ดเราแล้ว
มื้อแค่ เลามักเนื้อก็แซ่บอยู่เดะล่ะ
แต่ว่าก็ต้องเผ็ดอยู่
กินไว้ซื่อ
เท่าใดก่อนนี่
40 บาท อันนี้จั่ง
โอ้ยมันก็พออยู่40 บาทก็ได้ อันใดจงไว้เป็น
บ่ได้จ่งเอาขาเดียว
ถาม
เออ อันนี้ตั้ง120
120พี่น้อง
ไก่ เขาสวนกวาง
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
มันก็บังเขาคือว่าเนาะ ใครอยู่แถวๆนั้นบอกก่อน
เอาเป็นทางเดียวนี่
คันแม่นบ่บอกก่อนนี่เด้ กินตับ ตอนนั้นบอก มันบ่บอกก่อน กำลังสิเฮ็ดแซ่บๆได้หยับ
ปลานิลบ่ฮึเขาเลี้ยง
อืม
นี่ปลาทับทิมนี่บ่นี่
กระซังปลานิล
คุณก็จะเอาปลาทับทิม
นี่ก็เป็นอันนี้ก็เครื่องพุ่นเดะ เลาขายบ่แพงเดะ เครื่องโตพู้นน่ะ
อ๋อน้องก็ยังว่าคุ้มอยู่
อืม
คัน40 บาท
อิหยังว่าหม้องเราจอดอำเภอหยัง
เบิ่งพุ่น
ปลาตะกะ
จะเอาปลามา
บ่ว่าหม้องหั้นแหมที่เราจอดซื้อ
กระสั่งมาตักออกโอ้
น้องจริง
บ่
เขาเจ้าขี่ไปเอาเลยบ่
นี่นะ
นั่นเด้
เขาจะเอาเรียลากมาส่งมันเป็นกระสังไปกระสังมัน ลากมาเป็นกระสัง ลากกระสังมาเลยนะ
เลี้ยงฟรีบ่ฮึ
คือหยังล่ะ
ใส่อั่นน้ำ
เขาเจ้าเลี้ยงฟรี
สิมีคุณค่ามีค่าอิหยังอยู่นั่นล่ะเพราะว่ามันเกะกะเดะ
เนาะค่าบริหาร กินสามคนไก่สามตัว
ก็อาจสิ
เขาเจ้ามาเอาปลายามมื้อเช้าเดะเนาะ
บำรุงท้องถิ่นบำรุงอิหยังไปจั่งซั้นล่ะ
กินสามคนไก่สามตัวเครื่องในอีกต่างหาก
ไปได้ใกล้แม่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
เนาะ
มันเป็กเล่นทางใดล่ะ
อืมมันมักหนังหลาย
เขาเจ้านอนอยู่นั่นเลยเด้อแม่
เออเขาเจ้าก็นอนเฝ้าตั่วเนาะ
บ่หม้องน้อยๆมันนั่งอยู่หัวเรือ
เคยนอนอยู่เที่ยหนึ่งนอนแพ อยู่จันทบุรี
ดีบ่
นอนบ่หลับ
ย้านบ่
ย้าน
ลอยน้ำบ่เป็นจั่งซั้นล่ะ
ย้านมันแบบว่า แพมันดิ้นอยู่ตลอดแหม
นั่นล่ะ
ลอยน้ำบ่เป็นไปแต่งกัน
น้ำมันตีเดะ กว่าแพสิดิ้น คือแม่ขี่เรือ อั่น ไปซื้อเลขแม่มา ย้านเนาะ
ขี่เรืออิหยังไปซื้อเลข
เรือคลอง กะปิ บางกะปิ เขามีเรือเดะ เห็นบ่ข่าวเรือคว่ำนั่นน่ะ
แพใหญ่อยู่ไสบุ
เขารู้
เขาเอาไปประดิษฐ์เป็นอิหยังแล้วบุ
บัดนี้เป็นร้านอาหารเด้
บ่
นี่ร้านอาหารอยู่ อยู่ใดวะ ไอ้แก่นั่น
อย่าลืมแวะซื้อส้มเด้อ ส้มปลา
แซ่บอีหลีว่ะ มันทอดบ่
เอาไปทอดเอา
น่ะ
อืม หมู่ตื่นไปน้อ เพราะว่าเขามักอยู่แหม แต่เขาสิฝากซื้อบ่วะ
โอ๊ย ป่านนี้สิบ่ตื่นแล้วติ 2 โมงกว่าแล้ว
ผู้ตรงก็อยู่หั้นบ่
หือ อยู่ บ่ตื่นง่ายดอก
ไปยามใดบ่เห็นตื่นจักเทื่อ
มันก็สั่งหยังหั้นปลาอิหยังบุ
ยามนั้น ปลาตายก็ ออกข่าว ให้รัฐบาลช่วย
จักมันไปสุดใด ไปอำเภอสามชัยพู้นมั้ง
ไปเรื่อยๆอะ
ถามลูกพี่เทพคนกาฬสินธุ์นะครับ คนนั่น มัน เขียนน้ำเปล่ามันอยู่ทางใดหน้ามัน บ่รู้ ขนาดเกิดอยู่กาฬสินธุ์ครับ
น้ำไหลลงไปทางนี้บ่แม่นบ่ น้าก็ต้องอยู่พู้น
จักอยู่ไสน้อก็
แต่ว่าน้ำมันไหลลงไปทางใดแค่นั้น
คันว่าบ้านหมู่อยู่หนองกุงศรีหมู่ก็ว่าท้ายเขื่อน
อือ จักหัวเขื่อนอยู่ใดติ
อื้อ
คันน้ำไหลลงไปพี้หัวเขื่อนต้องอยู่พู้น
คันว่าหมู่อยู่สามชัยก็ว่าท้ายเขื่อนนี่
ในหลวง
หัวเขื่อนมันอยู่ไสคือบ่ว่า <laughs>
ในหลวงรอบเก่าแล้วม่องขาด เฮ็ดแม่น้ำให้
สะพานเทพกับสะพานเขาว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดเดะ
ราษฎร ราษฎร
คนอยู่ทางก็หลาย ฟังดู
พู้นน่ะ ทางพู้นก็มีกระซังไกลไกลพู้น
จั่งปลูกมันคันแม่นเรา ปลูกมันปลูกอ้อยเนาะเขาก็เฮ็ดคือกันแล้วดึงน้ำขึ้นไปเนาะ
เขาเจ้าก็สิฮอดอยู่หั่นคัน เห็นบ่มันแหลเอ็นอยู่หั่น
สำบายว่ะ
เห็นบ่แหลเอ็นอยู่
อาหารปลาเดะ
ซุมหนองกรุงศรี ไทหนองกรุงศรีมาเฮ็ด
ก็ซุมบ้านใกล้จ้ะ บ้านหมู่ก็อยู่หนองปี เขาบ่มาบ้านกลับแล้ว
กลับมื้อวาน
คือบ่ว่า อย่าฟ้าวกลับเด้อสิไปแวะเล่นบ้านนะ
กินข้าวแล้วยาย
<laughs> บ่ว่าอย่าฟ้าวกลับเด้อไปแวะเล่นบ้านบ่ว่าเลย <laughs> พาแวะบ้านหมู่ ทางผ่านอยู่ก็ได้
อ๋อ เข้าไปอีก
เด้อ
ตั้งหลายโล คือสิเฮ็ดเองเนาะเรือนี่
ซื้อตั่วเรือ เขาเจ้าสิมีหม้องขาย แพจั่งเฮ็ดเอง
เดี๋ยวนอน ไปบรรยากาศดีเนาะ คือสิบ่ร้อนนะแม่นยามร้อนก็บ่ร้อนเดะ
บ่ บ่แหล้ว
มันก็อยู่กับน้ำเนาะ
อ้าวมันก็
ยามหนาวก็หนาวแหล้ว
นัวอยู่ว่าไก่เจ้านี่ ของแท้อยู่ เขาสวนกวางแท้อยู่
แต่ว่า เขาก็บ่ไปทั่วทีป คือมีแต่ไก่ย่างวิเชียร
บ่คือวิเชียร <laughs>
ไก่ย่างวิเชียรบ่ซุหม้อง
เอาสูตรมาเดะ
ยายต้อยว่าสิมากิน นั่นล่ะ
เอาสูตรมา
พู้นหม้องยายต้อยว่าสิอยากไปกิน ลงไปทางขอนแก่น ลงไปทาง เราไปทางพู้นนะบ่ได้ลงมานี่เราเลยไปทางเขื่อน
ไก่ย่างวิเชียรอยู่ไส
เพชรบูรณ์ ต้นตำรับ
ถ้าไปเที่ยว ภูเรือมันก็เห็นไป วิเชียรบุรี
อืม
บ่ไกลเด้อออกจากภูเรือไป
บ่ได้ไป
ภูเรือแล้วก็ด้านใต้แม่นบ่
ก็ไปคนละทาง คันแยกซ้ายไปก็ไปเพชรบูรณ์
คัน คันอีกจักโลหนึ่งสิเพาะชวนไปซื้อ
ไปลมเก่าอยู่
คันว่าอีกจักโลหนึ่งสิถึงสิชวนไปซื้อไก่ย่างวิเชียรบ่ ของแท้นะ พิสูจน์
แซ่บปานนั้นติ
พิสูจน์ยังว่าแม่พิสูจน์ของต้นตำรับ
เราไปอีก12 กิโลเราก็ฮอดเขาสวนกวางแล้ว
เออคันเราไปทางนั้น เดี๋ยวเรามาทางลัดเด้อ มาแต่ใดเนาะคือมาจอดคือ
แม่นหมู่น็อตติ
อุดรนี่ล่ะไป
นี่นะ
ไปส่งคือกันวะนี่
สิแม่น
อืม แต่ก็เย็นอยู่เนาะ ไปทางอุดรที่แม่นมันส่งกันบ่บัด
บ่ลงรถ
หาหม้องกินอยู่ แสดงว่ามันอ้อมนี่ได้มั้ง
สิมาเห็น ได้ก็แล่นอ้อมอ้อมขึ้นพู้นล่ะ เพราะว่ามันมีหม้องกลับรถเดะคันบ่ถอยกลับ
เอิ้นเขากินข้าวเลยเนาะ
อ๋อเขาบ่ได้มาแต่เนาะ เอิ้นพระเจ้าของหยังวะ
ต้องพูดว่า
อืม
บ่แม่น
มันนักเรียนบ่
แม่นแต่ว่าเป็นนักเรียน
เดี๋ยว <laughs> ถ้ารถเก๋งแล่นจากเดี๋ยวหมู่เรา
คือสิได้บรรยากาศ
เราก็มักกินแบบนี้เนาะ เรามักกินนั่งร้าน มาเอาบรรยากาศ หมู่อยู่อุดรก็มีบ่มาเรียนนำกัน
โอ้ หลาย
ยายกินข้าวนะยาย
เขาเจ้าขายปลาบ่หม่องนี่
จักเห็นเขาเจ้ามาเอาอยู่เดะล่ะ
ที่
ลงไป
พวกเจ้ามาแต่ทางใด
มากินข้าวครับกินข้าว
มาแต่หนองบัวลำภูสิไปส่งลูกชาย
ที่โอ้มาแต่ไกลตัวนี่สิไปทางใดบัดนี้
ส่งลูกชายมหาลัย
โอ้ยคือกันนั่นตัวส่งหลาน
มาแวะกินข้าวอยู่นี่มันคือดี
เอ้ มันหิวก่อน
จ้าพวกยายก็กินน้ำทางอยู่
มันอั่น
ปั้นกิน
บรรยากาศดีก็เลยมานั่งกิน
เรียนอยู่ไสล่ะ
อยู่นี่
มหาลัยสารคามล่ะ
อืม
อันนี้เด้สัตว์
ก็แล้ว
กาฬสินธุ์
ธนาคารมาทางนี้
มาทางนี้
เห็นเขาเจ้ามารับซื้ออยู่เขาเจ้าขายปลีกบ่ไปเบิ่งเด้อ
เออไปเบิ่งก่อนเด้อ
ใจ
เขตใกล้ๆนี่สิ
วังตามหมอมันต้องมา
ในบ้านเขาเจ้าแม่นมันอยู่
อืม
วังตามหมอเรียนตลอด
นี่เห็นเพิ่นตักอยู่นี่นะเมื่อกี้นี่ ตักขึ้นรถคันเมื่อกี้นี่ไป
อิ่มแล้ว
นี่แบบไม่เดียวตั้งหลาย ซื้อไปฝากพี่น้องเนาะก็อยากได้ปลา
ขายอยู่บ้านหรอวะ
เพิ่นก็สิขายอยู่นะแต่คันส้มเพิ่นอยู่เพิ่นเอามา เดี๋ยวส้มเพิ่นลากมาเพิ่นก็บ่ได้รับหรอก
เนาะ ว่าหันมาพ้อคือว่าหันเนาะ ปีใด
มันคือมีน้ำเย็น
พ่อซื้อมาเด้ ล้างมือหนาว
อิ่มแล้วครับพี่น้อง
บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
พ่อเอา แห่
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
แค่เลี้ยงปลา
อันนี้บ่อิ่มเด้อพี่น้อง
<laughs> แค่เลี้ยงปลาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
นะครับ
อาหารควายมาหลายๆควายมาหลายๆบ่ใช่เอาเพิ่นเบิ่งเนาะ
กินข้าวนะครับกินข้าวเด้อ
ควายเป็นตัวงามๆ
โอเคนะครับเนาะไปแล้วครับสวัสดีครับ